นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกล ประจำวันเสาร์นี้ที่เราพบกันค่ะ เรื่องราวสำหรับรายการนั้นยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจ และการเดินทางของเรานั้นไม่สิ้นสุดค่ะ วันนี้เราไปที่ใดนั้นติดตามได้เลยค่ะ วันหยุดแบบนี้มีคุณค่าและก็มีความหมาย ถ้าไม่ได้ออกเดินทางไปตามเรา ก็อยู่รับพรที่บ้านหน้าจอโทรทัศน์ในขณะนี้ค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาที่วัดโคกมะตูม หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เป็นวัดที่มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาดสวยงาม เหมาะแก่การเข้าไปกราบนมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรม เป็นศูนย์ฝึกอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียน นักศึกษาประชาชน ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้คุมประพฤติ เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติกิจกรรมในวันพระและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและของชาติ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชนทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ โดยการนำของท่านเจ้าอาวาสผู้ที่มีจิตเมตตาช่วยเหลือประชาชนที่มีความเดือดร้อน เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนในการทำกิจกรรมจิตอาสาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดในท้องถิ่นธุรกันดาร อาทิ การจัดตั้งศูนย์ดูแลผู้ป่วยโควิดชุมชนที่ผ่านมา การติดตั้งเครื่องกรองน้ำ การเลี้ยงอาหาร และมอบทุนการศึกษาแก่เด็กยากจน การนำชาวบ้านร่วมสร้างศาลาการประเรียน สร้างอาคารเรียนให้กับวัด และโรงเรียนที่ขาดแคลน และในวันนี้เราจะพาท่านไปกราบนมัสการพระครูวิทิตอัตการ หรือหลวงพ่อชม เจ้าคณะตำบลหนองไข่น้ำ เจ้าอาวาสวัดโคกมะตูม เพื่อรับฟังธรรมะและชมกิจกรรมดีๆที่สำคัญกันเลยค่ะ
เจริญพร ท่านผู้ฟัง และรับชมรายการส่องธรรม ทางสถานีโทรทัศน์ กองทัพบกช่อง 5 อาตมาภาพ พระครูวิทิตอัตการ หรือหลวงพ่อชม เจ้าวาดวัดโคกมะตูม ตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี หาซื้อไม่ได้คือความดี หนีไม่ได้คือความตาย ใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม ความดีที่เราจะได้เกิดจากการกระทำของตัวเราเอง ไม่ใช่การกระทำของคนอื่น นะเราทำเอง เราก็ได้รับผลเอง คนอื่นทำเขาก็ได้รับเพราะฉะนั้นความดีนี้จะต้องปฏิบัติเองทำเอง ด้วยตัวเราเอง จะไปซื้อหา ตามตลาดหรือไป พึ่งพาอาศัยคนอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นความดีเราต้องทำเอง และเราหนีไม่ได้คือความตาย อันนี้ทุกคนเกิดมาเดินไปสู่ ความตาย นะแต่ก่อนที่จะตายเราจะต้องทำประโยชน์ ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง สังคม ชาติบ้านเมือง ให้ได้มาก ที่สุดก่อนที่เราจะตายใช้แทนกันไม่ได้คือเวรกรรม กรรมนี้คือการกระทำทำดี เรียกว่ากุศลกรรม ทำชั่วเรียกว่าอกุศลกรรม ทำอะไรลงไป เราจะยกให้คนอื่นก็ไม่ได้ ทำจะดีหรือชั่วก็ตามทำแล้ว ไม่เอาก็ไม่ได้หนีไม่ได้คือเวรกรรมเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำกรรมที่ดีเพื่อที่จะได้ รับผล ส่งเสริมสนับสนุนให้เราไป เกิดที่ดีและมีความเป็นอยู่ที่ดี วัดโคกมะตูมนี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2365 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านโคกมะตูมตำบลหนองไข่น้ำอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี ส่วนสถาน ที่หรือปูชนียวัตถุ ที่สำคัญของทางวัด ก็มี พระประธาน ในพระอุโบสถ ซึ่ง เดิม วัดโคกมะตูมนี่ก็ มีอุโบสถโล่งหลังคามุงจาก นะ 2504 สร้างอุโบสถหลังใหม่ก็ได้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานประจำอุโบสถ แล้วก็มีหลวงพ่อพุทธธรรมจักร เป็นหินศิลา แกะ แล้วก็ยังมีที่ เคารพ มีองค์ เทพ ที่มาร่วมสร้างบุญบารมีอาตมาเรียกว่า องค์พ่อจตุคามรามเทพทางวัดอาตมาเนี่ย เป็นศูนย์พักคอย ดูแลผู้ติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วก็รักษา มาตั้งแต่รุ่น เบต้าแล้วก็มา โอมิครอน นะรักษามาคนที่มารักษาอยู่ที่ก็หายเป็น พันแต่ละรุ่น เรียกว่าช่วยเหลือประชาชน ส่วน ตอนนี้ ก็เพิ่งเริ่ม ดำเนินการก่อสร้างวิหารต่อ นะแล้วก็โครงการต่อที่จะทำจะรอเททองหล่อหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ขนาด 99 นิ้วในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นะถ้าไม่มีการ แพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดอีกก็จะเอาเป็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 นี่ในส่วนของทางวัดกิจกรรมทางวัดนะมี เยอะ นะก็มีถ้าเป็นปกติ ไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก็จะมีคณะนักเรียนโรงเรียนต่างๆมาเข้าค่ายศึกษาเรียนรู้อบรมปฏิบัติธรรมที่วัด นะ แล้วก็จะมี เมษาบรรพชาสมณเณรบวชศีลจารุณีภาคฤดูร้อน ก็จะมีของ สถานพินิจ นะศาลเยาวชน ก็จะมา บวชเรียนปฏิบัติธรรมอบรมที่วัด ทุกวันอังคารก็มีคุมประพฤติเข้ามา ทำกิจกรรม นะมาสวดมนต์แล้วก็ไหว้พระทำกิจกรรมทุกวันอังคารของเดือน นะ นี่เป็นกิจกรรมที่ทางวัด ที่ทำมา ใน หลายปีที่ผ่านมาก็ บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด นะอันนี้ก็บวชปฏิบัติ2 เดือน แต่ละรุ่นนะโดย เอาธรรมะเป็นยาเป็นเครื่องบำบัดบวชปฏิบัติ2 เดือน นอกจากทำกิจกรรมช่วยเหลือประชาชนหรือทำพัฒนาวัดแล้วยัง ไปช่วย วัดวาอารามต่างจังหวัดที่ชนบทและโรงเรียนนักเรียน นะก็ไปช่วยสร้างอาคารเรียนบ้าง นะต่อเติมอาคาร ดูโรงเรียนไหนที่พอจะที่ลำบากที่พอจะช่วยได้อาตมาก็ไปช่วย นะที่ผ่านมาก็ไปอบรม โรงเรียนต่างๆทางแถวชนบทต่างจังหวัด นี่ก็เป็นกิจกรรมที่ทางวัดได้ทำเพราะฉะนั้น ก็เจริญพร ญาติโยมท่านผู้ชมผู้ฟังรายการส่องธรรม นะอยากจะมาแวะเยี่ยมเยียนวัดโคกมะตูมก็ อยู่อำเภอหนองแค นะ อำเภอหนองแคจะมาร่วมสร้างบุญบารมีทุกวันพระ เวลา 18 นาฬิกา มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทุกวันพระ อยู่ตรงลานธรรมหน้าหลวงพ่อพุทธมจักรที่อาตมานั่งนี้ ก็ขอเจริญพร ในท้ายนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ และบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติมาจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยส่งผลดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมสมทบทุนสร้างวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รวยรุ่งเรืองขนาดกว้าง 8.5 เมตรยาว 13 เมตรเพื่อประดิษฐานหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ณ วัดโคกมะตูม ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี บริจาคผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาหนองแค ชื่อบัญชีวัดโคกมะตูมเลขที่บัญชี 125-1-06076-5 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจ้าอาวาสวัดโคกมะตูมโทรศัพท์ 081 991 7827